มองถึงมองด้วยปัญญาว่ากาแฟอยู่ตามเส้นเดินทาง มันมีโอกาสอย่างสูงมันมีกาแฟกระป๋องขายดีมากกาแฟที่ตักชงเองแก้วละเจ็ดบาทนะฮะมีน้ำร้อนกดให้ในร้านสะดวกซื้อมันมีเต็มไปหมดแล้วขายดีขายได้วันละ สามพัน สี่พัน ถ้ามีช่วงเทศกาลเขาไปดูบั้งไฟพญานาคเขาไปกราบ พนมรุ้ง หรือเขาไปเที่ยวเทศกาลผีตาโขนกาแฟพวกนี้ขายดีแสดงว่ามันไม่ใช่แก้ง่วงมันเป็นกาแฟที่มีสุนทรียภาพแต่เศรษฐกิจมันแย่นะเห็นไหมเขาประกาศค่าเงินบาทลอยตัวแล้วนี่จะเป็นสองเท่า ตามค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ เรากลับใช้เหตุผลว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นเราก็คงจะเจ็บตัวน้อยนี่คือกระบวนการคิดในยุคนั้นเลยนะฮะถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้แต่มันก็มีเหตุผลที่ว่ามันน่าจะฉกโอกาสช่วงนี้ ไม่ใช่เรื่องช้าๆได้พาเรื่องงานแต่กลับเป็นเรื่องน้ำขึ้นให้รีบตักเพราะฉะนั้นอะไรคือปลอดภัยที่สุดคือการทดลองถ้าผิดพลาดก็พลาดใน ขนาด เล็กๆร้านกาแฟเกิดขึ้นปลายปีหลังแรกของประเทศไทยยังไม่มีใครรู้ว่ามันคือ เอส เอ็ม อี มันคืออาชีพที่สองเหมือนขายก๋วยเตี๋ยวขาย อาหารตามสั่งแต่มันเกิดเป็นร้านกาแฟและไม่บอกว่าร้านกาแฟธรรมดาเมื่อก่อน คนจะตั้งชื่อก็คือร้านกาแฟสดร้านกาแฟสดเราใช้ชื่อเรียกว่าให้มันมีแบรนด์ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องบอกว่าชื่ออะไรถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งก็ต้องบอกว่าป้าอะไร ไม่ใช่บอกว่าเจ้าเก่า แต่ใช้คำว่าบ้านใร่กาแฟเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบ และประสบความสำเร็จอย่างมากใน วันแรก บ้านไร่ตั้งใจให้ เอาความเป็นไทยเป็นหลัก พูดง่ายๆก็คือเอาการตลาด ใช้ความเป็นไทยแต่มากกว่านั้นก็คือด้วยว่าเราไม่ใช่นักธุรกิจอันแท้จริงแต่ต้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของอุดมคติจะทำความเป็นไทยจะเห็นว่าใช้ชื่อบ้านใร่กาแฟแต่ต้น ท่านจะเห็นว่าใช้คำว่าบ้านใร่กาแฟ แล้วก็คำ สโลแกนหรือคำพ้อง ก็คือว่าบ้านไร่ไทยแท้ๆหลังจากนั้น ในการคิด เราให้มีเครื่องดื่ม ใน ร้านแบบไทยนั่นก็คือไม่มีคาปูชิโน่มอคค่าลาเต้ จนถึงทุกวันนี้นะ ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มเครื่องดื่มของบ้านไร่อยู่ใน แก้วนั้นอ่ะ ใส่นมกับใส่น้ำตาล ใส่นมก็กาแฟนมเย็น ใส่น้ำตาลก็ กาแฟดำเย็นถ้าไม่ใส่น้ำแข็งก็ ดำร้อนไงครับ หรือเรียกว่า ถ้าเป็นโอเลี้ยง ถ้าเป็นชาก็ชานมเย็นมีอยู่เท่านี้ ส่วนกาแฟใส่ฟองใส่วิปครีมก็ขายกันไปนั่นเป็นวัฒนธรรมตะวันตกเพราะนั้นการมีลักษณะหรือความเป็นไทยตรงนี้มันก็เป็นเรื่องราว ที่ เราต้องเดินไปเหนือกว่าการตลาดอีกนะฮะ นั่นก็หมายความว่า แก้ว เรื่องนิทานคำกรข้างแก้ว ก็เป็นเรื่องไทยๆ เลขที่เขียนก็เขียนเลขไทยเวลามีกิจกรรม ก็กิจกรรม โขน ละคร ละครเวทีแบบโบราณ การแต่งกายของพวกเราที่อยู่ในพื้นที่ในวันสำคัญวัฒนธรรมก็ใส่ชุดลาวเวียงใส่ชุดไทย อันนี้สำคัญคือทำมาแต่ต้นเพราะฉะนั้นในการทำเรื่องราว การตลาดมันมีเป้าหมายหรือ positioning ไปอย่างนั้น เราก็เดินตามนั้นถ้าจะให้มันแข็งแรง เหนือกว่าการตลาดนั่นก็คืออุดมคติหรือปรัชญาขององค์การซึ่งธุรกิจยุคใหม่ก็ควรจะมีสิ่งนี้ไม่ใช่แค่กำหนด พันธกิจเหนือพันธกิจมีปรัชญา ไม่มีแค่พันธกิจไม่มีแค่วิสัยทัศน์ไม่มีเป้าหมาย อย่างเดียว มันต้องมีเรื่องปรัชญาที่คนชอบบอกว่า social marketing ในยุคก่อนยุควันนี้คืออะไรนะ เอส อี ใช่ไหม Social Enterprise เนี่ยนะก็สิ่งที่ยุคใหม่ควรจะเป็นและสิ่งที่บ้านไร่ทำมาแต่แต่ก่อน มีการใช้ผลกำไรที่เป็นความสุข อย่างเนี้ย หลายคนอาจจะไม่ทราบมีระบบของบ้านไร่ เป็นของตัวเองคือเรียกว่าระบบองค์การบ้านไร่กาแฟการพิจารณาคน เค พี ไอ ของบ้านไร่ถูกวัดด้วยความดีคุณภาพระบบความสามารถระบบการปกครองสิ่งเหล่านี้คนทั่วไปไม่รู้ เราไม่ได้มาจากต่างประเทศแล้วมีระบบการจัดการเป็นของตัวเองอันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งและอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เรียกว่าโชคดีก็ได้ ตอนที่ผมทำกาแฟเนี่ย แบรนด์นอกยังไม่เข้ามา แสดงว่าผมทำตามแนวคิดไม่ได้ทำตามกระแส เป็นเวลาปีกว่านะฮะแบรนด์ Starbucks ถึงจะเข้ามาที่เซ็นทรัลชิดลม และนอกนั้นก็คือไม่ได้มีแบรนด์กาแฟ เราคือแบรนด์กาแฟรายแรก มีร้านกาแฟ แบล็คแคนยอนแต่เป็นร้านขายเหล้าขายเป็นผับ ในห้างสูบบุหรี่ได้ท่านคงจำได้ยุคนั้นเพราะฉะนั้นการทำกาแฟจริงๆ จึงเกิดขึ้น และเราจะเกิดขึ้นแบบไหน ก็ก็ต้องบอกว่าเพื่อนจบต่างประเทศมาก็บอกให้ผมตั้งชื่อเป็นฝรั่งผมไม่ยอมผมตั้งคำว่าบ้านไร่กาแฟ แต่ต้องเรียนว่า ผมจะดันแบรนด์นี้ให้ดัง ผมตั้งคำว่าบ้านไร่กาแฟถ้าท่านไปดู อันเก่าๆท่านจะเห็นว่าภายใต้คำว่าบ้านไร่กาแฟมันจะมีคำว่า Coffee F อยู่ด้วยกะว่า ถ้าดันแล้วมันไปไม่รอดก็จะเอาคำว่า Coffee F ขึ้นมาใช้ เพียงแต่ว่าดันแล้วมันรอด แต่อย่างที่เรียนคือผมคิดว่าผม มั่นคงในแนวทางที่จะเป็นต้องมั่นคงมากมันเหมือนคำพูดของคนเมื่อเป็นนโยบายเมื่อเป็นจุดทางการตลาด วัตถุประสงค์หรือนโยบายกับลูกน้องมันก็ต้องตรง มันต้องจริงภาษาโดยรวมไม่ว่าจะการตลาดหรือกับลูกน้องหรือจากข้างในคนข้างนอกหรือการดำรงชีวิตก็อันเดียวที่ผมพูดก็คือว่าพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ลูกค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นน้องเรามือมือหงิกนะหงิกแต่สะอาดนะ เขาปฏิเสธ อีกรายหนึ่ง ผู้ชายแก่ๆขายในบ้านไร่ถูกไล่ออฟมาจากที่อื่นผมงอก หนวดเขาเยอะแต่โกนทุกวันผมงอกแต่ตัดเลี่ยมฟันหลอแต่ไม่มีกลิ่นปากมายืนขาย มีลูกค้าเขาก็รับไม่ได้ ไอ้คนก่อนมือหงิกรับไม่ได้ไอ้คนนี้รับไม่ได้สองคนละ เขาบอกว่าคุณสายชลบ้านไร่เอาออกเถอะคุณขายบริการไม่ได้หรอกผมไม่เอาออก เดี๋ยวก็เจ๊งไม่เจ๊งหรอกมีคนอย่างท่านที่ต้องการแบบเนี้ยต้องการให้เอาโป๊โป๊ ตึมๆเนี่ย มีไม่กี่คนหรอกเดี๋ยวคุณก็เจ๊ง ผมก็บอกว่าเจ๊งก็เจ๊ง ถ้าคนทั้งชาติมันคิดอย่างนั้น แต่ผมไม่เจ๊ง เพราะนั้นนั่นคืออะไร การมั่นคงต่อความเป็นจุดยืนมากกว่านั้นก็คืออุดมคติที่เป้าหมายคือผมจะทำให้ชื่อตรายี่ห้อไทยถูกยอมรับ ให้ได้ถึงแม้มันจะถูกยอมรับได้ยากนี่คือยี่สิบปีแล้ว